เหลี่ยมตรงๆเช่นนั้น มุงหลังคาด้วยกระจก ที่สนามก็มุงหลังคาด้วย สนามนั้น เป็นพื้นดินตั้งตุ๊กตาทำด้วยศิลาบ้างด้วยปลาสเตอร์บ้าง หล่อทองแดงบ้าง เต็มไปหลายร้อยตัว ตามเฉลียงรอบในตั้งตุ๊กตาอย่างย่อมย่อมฝาติดรูปภาพต่างๆส่วน ประธาน รอบนั้น ติดรูปภาพสีน้ำมัน ได้ไปเดินดูอยู่สองชั่วโมงเต็มๆเป็นอันว่า ได้ดูส่วนหนึ่งในสี่หรืออย่างมากก็หนึ่งในสาม ของสิ่งที่มีอยู่ในนั้น แต่รูปภาพ ถึง สามพัน แผ่นกว่า ทั้งที่ได้คัดเลือกออกเสียแล้ว ไม่ยอมรับประมาณอีก สองพัน รูปที่ได้ติดอยู่ในสลองนี้ <coughs> มีอย่างโมเดิร์นน้อยกว่าอย่างเก่า แต่ถึงจะเป็นโมเดิร์นก็เป็นอย่างดี ไม่เหมือนอย่างที่เคยเกลียดมา ได้เห็นรูปองค์ศรีสวัสดิ์ เขาปั้นด้วยดินอยู่ในนั้น ออกจากปั้นดี เวลา เพียงตกลง ต้องเลิกพัก ไว้ทีเพราะกำหนดเวลารับแขกบ่ายสองโมง ต้องกลับมากินข้าว ตั้งแต่บ่ายสองโมงไปจนถึงบ่ายสี่โมงเป็นเวลารับแขก ตั้งต้นมองซีเออร์ ปิชอง เสนาบดีว่าการต่างประเทศและบารอน เอลี่ คอยเซน เป็นหัวหน้าแบงค์ <coughs> หนังสือนี้เล่มเก่าหน่อยนะครับก็เลย ไม่ค่อยจะ พลิกได้ง่ายๆ มีราชทูตจีน และคนอื่นๆอีกก็มาเซ็นชื่อเปล่าๆอีกมาก เวลาบ่ายสี่โมงไปเยี่ยมประธานกับบริพัตรที่วังเอลิเซ มีทหารรับ แบบอิตาเลียน จรูนเป็นล่าม President ไม่ภาคภูมิเหมือนอย่างมังซีเออร์เฟลิกโฟ ดูเป็นคนอัธยาศัยเรียบร้อยพูดจาปราศัยดีมาก กลับมาแล้วได้ให้เจ้าพระยาสุรวงศ์นำตราจักรีไปให้สักครู่หนึ่งก็มาเยี่ยม ตอบที่ลิเกชั่น ติดผ้าสีเหลืองที่ดุมเสื้อมาเสร็จแล้ว พอมาถึงก็ชี้ให้ดูว่าได้ติดมาแล้วนั่งสนทนากันอยู่ข้างจะนาน ทั้ง ไปเยี่ยม และมาเยี่ยมตอบ President ไปแล้วจึงได้ไปเที่ยวร้าน แต่ได้ไปที่ช่างหล่อในเรื่องที่จะหล่อรูปซึ่งตกลงกัน ให้ทำสำหรับจะไปตั้ง ในบางกอก คือพระบรมรูปทรงม้านี่แหละนะครับ เขาได้ปั้นตัวอย่างสองชิ้น ไว้ และเลือกรูปม้าอย่างที่ปั้นไว้สองอย่าง คือรูปขี่ม้าอย่างหนึ่งรูปที่ทำเล็กๆอย่างหนึ่ง สั่งให้เขาเลือก เนื้อทองไว้ให้ดูด้วย แบ่งเป็นสี่ชั้นชั้นที่หนึ่ง และชั้นที่สาม แปลกกันแต่แต่งตัว เรียบขึ้นและแต่งไม่เรียบ ราคาผิดกันถึงสองปอนด์ ชั้นที่สองเป็นสีดำไทยคงไม่ชอบ ชั้นที่สี่ ผิวทองหยาบเกินไปคงไม่ชอบ ถ้าที่หนึ่งกับที่สามทำไปทั้งสองอย่าง คนคง ลงซื้อข้างถูก ที่หนึ่งเห็นจะ ไม่ออกจึงได้ทำแต่ที่สาม เขาขอให้ถ่ายรูปไว้ทั้งสี่ด้าน พรุ่งนี้จึงจะได้ไปถ่าย กลับมา ก่อนเวลากินข้าว <coughs> เมื่อกินข้าวแล้ว <coughs> ไปดู ปราการ เพราะเหตุ <coughs> ที่วันซึ่งจะมาดูอะไรก็ ไม่ได้มีอยู่วันเดียวเท่านั้นจึงได้เลือก ไปดู ตอนนี้เป็น สถานที่แห่งหนึ่ง ตอนที่เสด็จไปทอดพระเนตรไปทรงเลือกทอง สำหรับที่จะหล่อพระบรมรูปนั้นก็เป็นที่เรียบร้อย ก็เหมือนกับ การปั้นหล่อ รูป ทั้งหลายแหล่รูปปั้นเนี่ยนะครับ จะต้อง มีรูปที่ถ่ายไว้ทั้งสี่ด้าน ด้านทางด้านซ้าย ด้านทางด้านขวาด้านตรงข้างหน้าและด้านข้างหลัง ทั้งสี่ด้านเลยทีเดียว ถ้าจะให้ดี ก็จำเป็นที่จะต้อง ไปนั่ง ให้ช่าง เขา ปั้นขึ้นก่อนคือขึ้นรูปเอาไว้ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เข้าใจว่าการ ปั้นและหล่อในสมัยก่อน ก็ไม่แตกต่าง กับที่โรงหล่อของ กรมศิลปากรทำอยู่ทุกวันนี้ นั่นก็เป็นส่วน เล็กน้อยที่ ได้เสด็จไป ทอดพระเนตรการปั้นหล่อพระบรมรูปทรงม้าเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ หลังจากนั้น เมื่อปั้นแล้วเสร็จแล้วส่ง มา ที่กรุงเทพ และได้ประดิษฐานอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า จนทุกวันนี้ มีการสมโภชเป็นการใหญ่ เพราะว่าพระบรมรูปทรงม้านี้นะครับ ประชาชนชาวสยามถวายเป็น ของพระขวัญ ในงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระบรมรูปทรงม้าที่ปรากฏอยู่ใน พระราชนิพนธ์ไกลบ้านครับ <coughs> พูดถึงเรื่อง ของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมรูปทรงม้ามาแล้วผมก็ได้รับ ข่าวจาก ซี พี เรื่องโครงการสร้างพระพุทธนราวันต บพิตร พระพุทธรูปฉลองพระองค์ปางห้ามสมุทร ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ความที่ส่งมานั้นมีว่า ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกรอบ ควรที่พระสกนิกรชาวไทยจะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน มูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบท และเครือเจริญโภคภัณฑ์ จึงดำริจัดสร้างมงคลวัตถุขึ้น ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดสร้างพระพุทธนราวันตบพิตร เป็นพระพุทธรูป ยืนยกพระหัตถ์สองข้าง ห้ามสมุทร เป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ ได้ทรง <coughs> สถาปนาไว้ครั้งเสด็จออกทรงผนวดเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ณวัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อให้ประชาชนได้มาสักการะบูชาอันเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาสุดมิได้ โดยมีพลอากาศตรีกำธนสินธวานนท์องคมนตรี เป็นประธานกรรมการอำนวยการ นายวัลลภเจียนวนนท์เป็นประธานกรรมการดำเนินงานชื่อพระราชทานพระพุทธนราวันตบพิตรแปลว่า <coughs> พระที่ประชาชนร่วมใจกันสร้างครับ วัตถุประสงค์ ในการจัดสร้าง พระพุทธรูป คณะกรรมการได้ดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ที่จะให้ประชาชนทั่วประเทศได้มีโอกาสสักการะบูชาเป็นพุทธานุสติ ยึดมั่นในพระรัตนตรัย เป็นโอกาสดีที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยจะได้แสดงความจงรักภักดีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยรายได้จากโครงการจะนำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย มูลนิธิชัยพัฒนา <coughs> ในการดำเนิน การโครงสร้าง พระพุทธนราวันตบพิตรคณะกรรมการได้ดำเนินงานร่วมกับมูลนิธิ พัฒนาชีวิตชนบทอันเป็นหน่วยงานนิติมงคล ซึ่งเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และสนองพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้ารอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พลอากาศตรีกำธนสินธวานนท์ องคมนตรีเป็นประธานกรรมการดำเนินกิจกรรมสนอง พระราชดำริและดำเนินการตามรอยพระยุคลบาทในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในชนบท และงานพัฒนาสังคมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้ง กับองค์กรอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ด้วย <coughs> คณะกรรมการได้ดำเนินการจัดสร้างพระพุทธนราวันตบพิตร เป็นพระบูชาขนาดสูง เจ็ดสิบสองเซนติเมตร เนื้อนวโลหะสามองค์เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระพิมพ์พระพุทธนราวันตบพิตรเนื้อผงขนาดสูง สามจุดสอง เซนติเมตร ด้านหลังประดิษฐานตราสัญลักษณ์เฉลิมพระชนมายุเจ็ดสิบสองพรรษา จำนวน หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน องค์ เพื่อให้ประชาชนบริจาคบูชาองค์ละ ร้อยบาทครับองค์ละร้อยบาทเป็นพระผงนะครับพระพระพิมพ์เนื้อผง ในการจัดสร้างพระพิมพ์นี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน เส้นพระเจ้า คือเส้นผม พระจีวร และ มวลสารส่วนพระองค์ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานผงมงคลต่างๆเช่น ผงพระสมเด็จ ผงพระกริ่งต่างๆผงทอง หลวงพ่อชินสี เป็นต้น จากนี้ ทางคณะกรรมการได้รวบรวมมวลสารจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และวัดสำคัญ ทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง ผงพระพุทธคุณจากพระคณาจารย์ที่เคารพบูชา มวลสารจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สี่แห่ง ได้แก่ สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและนิพพานในเนปาล ในอินเดีย มวลสารจาก วัสดุสำคัญหลายแห่งในศรีลังกาและจากวัดเก่าแก่ในจีนและญี่ปุ่นมาผสมเป็นเนื้อผง มีพิธีเททอง และมีพิธีพุทธาภิเษก <coughs> โดยสมเด็จพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธนราวันตบพิตร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาณพระอุโบสถวัดพระศรี ศาสดารามศรีรัตนศาสดาราม ทั้งหมดนี้ ผู้ที่สนใจจะร่วมบริจาคบูชาเชิญสั่งจองได้ที่ เครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี Tower กองคลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารไทยพาณิชย์ทุก ทุกสาขาทั่วประเทศธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคาร ดี บี เอส ไทยธนุทุกสาขาทั่วประเทศ ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ กำหนดรับพระประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยสี่สิบสอง นี่คือ พระที่สร้างในมหามงคลคราวนี้นะครับ เป็นพระ พิมพ์เนื้อผง ปางห้ามสมุทร ผมได้เห็น ภาพแล้วครับ ก็ควรจะ พวกเรา ได้ ไปบูชามาเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ราคา องค์ละหนึ่งร้อยบาทครับ ท่านผู้ฟังที่รักครับ เมื่อวานนี้ผมได้ รับจดหมาย จากคุณพิสิทธิ์ฐิติวัฒน์ ซึ่งท่านได้ บอกให้ทราบว่าสะพานข้ามคลองบางกอกน้อยในถนนจรัญสนิทวงศ์นั้นน่ะ เดิมชื่อสะพานภาสวนิชนะครับ คุณพิสิทธิ์ถามมาว่า คำว่าพระราชกิจและพระราชกรณียกิจมีความหมายเหมือนกันไหม เพราะว่าได้ฟังข่าวทางทีวี บางทีก็เป็น พระราชกิจบางทีอีกช่องหนึ่งก็บอกพระราชกรณียกิจในกรณีที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเสด็จพระดำเนินไปในงาน ต่างๆเรื่องนี้ พระราชกรณียกิจนะครับ เราจะยกไว้ สำหรับใช้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้ง อนุโลมสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย เราถือกันว่า มากดีกว่าน้อย ก็เหมือนกับ เราไม่รู้ชั้นยศ ของ ราชการตำรวจทหาร และก็ตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งอย่างไร เราพอจะรู้กัน ว่ามีในร้อยในพันในพล บางที เราไม่รู้ เราก็จะ เอา นายพันกลายเป็นนายพล คนที่เป็นนายพันพอได้เห็นชื่อของตัวพิมพ์เป็นนายพล ก็รู้สึกเขินอายเป็นอย่างยิ่ง หรือมิฉะนั้นคนที่เขาเป็นนายพล ลงมาแค่นายพัน ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่งเจ้าของยศ ก็ย่อมไม่รู้สึก พออกพอใจ เพราะอย่างนี้ผมถึงว่า ชื่อนั้นสำคัญชะนี้ครับ เรื่องพระราชกิจและพระราชกรณียกิจก็ได้เรียนให้ทราบว่า เรายึดถือว่ามากดีกว่าน้อย สำหรับพระราชกิจนั้นก็เป็น คำ ราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับ พระบรมวงศานุวงศ์ที่มี พระอิสริยยศ รองลงมาครับ ท่านอย่าไปเอาแต่คำว่าอย่างนี้ก็แล้วกันครับถืออย่างผมก็ดีกว่าคือว่า เป็นพระราชกรณียกิจเลยเพราะว่าเราไม่ได้ เอามาเป็นภาษาเขียนทางราชการแต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ มี จดหมายอีกฉบับหนึ่ง จากพันตำรวจเอกประจักษ์ศิลป์สุพรรณเภสัช ซึ่ง เป็นพี่ชายของคุณสุภาสิริสุพรรณเภสัช ผู้เขียนฉายหนังฟังเพลง ทาง สำนักพิมพ์ อ ของทางด้านพลอยแกมเพชรนี่แหละครับเขาได้พิมพ์จำหน่ายฉายหนังฟังเพลง มีเนื้อเพลงแล้วก็มี เรื่องราวของเพลงนี้ว่าใครเป็นผู้แต่งใครเป็นผู้ร้องใครเป็นผู้ให้ทำนอง เพลงนี้ดังในสมัยไหนพศอะไรอย่างละเอียด ผู้ที่สนใจในเรื่องเพลง และสนใจเรื่องว่าผู้แต่งนั้นใคร ดังในตอนไหน อย่างบาง เวลาเขาพูดกันว่าเพลงนี้อยู่ในยุค หกสิบ อย่างนี้เป็นต้น คุณประจักษ์ศิลป์นั้นเป็นพี่ชายของคุณสุภาสิรินะครับ เขียนมาถึงผม บอกว่า ผมพบคุณอามาตั้งแต่ผมยังเด็กๆพบอีกครั้งตอนที่คุณอาบุญชิตเกตไรนาค ขึ้นไปพักผ่อนที่บ้านเชียงใหม่ราวปี สองพันห้าร้อยสิบหกถึงสิบแปด ในตอนนั้นผมดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงใหม่ ก็ได้พบคุณอาในคราวนั้น พบอีกเป็นบางครั้งเป็นระยะไกลๆเช่นที่สนามบินแต่ไม่มีโอกาสไปทักทาย เพราะเห็นคุณอามีแขกอยู่ก่อนแล้วเสมอๆผมเป็นนักเรียนราชินีเช่นเดียวกับคุณอา แต่เมื่อขึ้นชั้นประถมปีที่สี่ก็ต้องออกไปอยู่โรงเรียนวชิราวุธเพื่อนนักเรียนราชินีที่ออกไปอยู่วชิราวุธพร้อมๆกันก็มี ท่านทูตเดช บุญนาค ท่านทูตเตดนะฮะเตดบุญนาค พูดถึง ท่านทูตเตดนี่ผมขอออกนอกหน่อย ชื่อเตด พ่อชื่อตุลนะฮะ แม่ชื่อจันแจ่ม ก็ตั้งชื่อว่าเตดเป็นตัวต่อ แต่มีเรื่องที่คนพูดไม่ชัด เรียกชื่อท่านทูตเตด ไปอีกความหมายหนึ่ง จะเรียกว่ากระไร ให้ถามคุณวีรชัยหนังสือพิมพ์สิงเสียนเยอะเป้าดู ว่าคุณวีรชัยเรียกท่านทูตเตด ว่ากระไร เมื่อสมัยที่คุณเตด ซึ่งก็เท่ากับเป็นหลานผมเนี่ยนะครับ ก็ได้ร่วมเดินทางไปที่ ปักกิ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นยังเป็นดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณวีรชัยไปหาคุณเตดทีไร ทุกคนหัวร่อครึนทุกทีส่วนจะเรียกว่าอะไรไม่กล้าที่จะมาพูด อย่างโจ่งแจ้งในนี้นะครับ ท่านลองนึกเอาเองก็แล้วกัน นะฮะ ผู้ที่เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับคุณประจักษ์ศิลป์ก็คือคุณสมศรีลัทธพิพัฒน์หรือคุณแต๋วนี่เองนะครับ คุณประจักษ์ศิลป์บอกว่างี้ครับผมอ่านข้อเขียนของคุณอามานานมากตั้งแต่สยามรัฐมติชนไทยรัฐดูรายการของคุณอาทั้งช่องห้าช่องเจ็ด และก็ต้องตามไปไอทีวี กันอีกแล้ว ที่มีพ่อลูกเข้าครัว ที่ผมติดตามยาวนานเพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนชอบเที่ยวสองผมเป็นคนชอบกิน ที่สำคัญมากก็คือได้รู้จักผู้ที่คุณอาพูดถึงหลายคนเช่นคุณอาสรสันแพ่งสภาคุณอาเจรวีชมเสวี ซึ่งทั้งสองท่านนี้ผมก็ยังรับประทานข้าวเสพสุราหาคืนกับท่านเสมอๆเป็นเวลานานกว่ายี่สิบปีคงจะได้ คุณประจักษ์ศิลป์บอกในรายการของคุณอาเมื่อเดือนสิงหาคม คุณอาได้พูดถึง โรงแรมแลนด์มาร์คซึ่งประชาสัมพันธ์เธอใช้คำว่าถั่วพลู แทนที่จะเป็นถั่วพู คุณอาบอกไปว่าเพราะว่าถั่วพูนั่นมันมีขอบออกไปเป็นสี่ทาง มีขอบขึ้นไปยกขึ้นไปเป็นสี่ทาง ขอเรียนว่าเรื่องนี้ผมจำแม่นมากเพราะเมื่อเป็นนักเรียนวชิราวุธมีครูอยู่ท่านหนึ่งชื่อหม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูล ท่านวิเศษ เห็นเพื่อน ผมคนหนึ่งหัวโนปูดขึ้นมาที่หน้าผากระหว่างผมด้านหน้าผากและลงมาถึงหว่างคิ้ว ท่านรับสั่งว่า เจ้าเอากระบาลไปลองกระบองใครเขามาหัวจึงนูนเป็นภูอย่างนี้ เพื่อนของผมคนหนึ่งถามท่านว่าทำไมนูนแล้วต้องเป็นภู ท่านรับสั่งตอบอธิบายว่าภูนั้นเป็นส่วนที่นูนสูงจากส่วนที่เป็นร่อง เพราะส่วนปูด นูนของแผล ของเพื่อนผมนั้นอยู่ตรงร่องหว่างคิ้วพอดี ท่านรับสั่งต่ออีกว่าคำว่าภูของทุเรียนนั้น ก็แสดงถึงส่วนของเนื้อที่นูนสูงกว่าร่องขั้น ระหว่างภู ส่วนคำว่าถั่วพูนั้นเป็นชื่อเฉพาะของถั่วชนิดหนึ่ง ไม่เกี่ยวข้องกับคำว่าภูที่แปลว่านูน ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ให้ความหมายว่า ภูคำนามเรียกสิ่งที่มีลักษณะนูนออกมาเช่นภูทุเรียน ภูซึ่งเป็นนาม ถั่วพู คือ เป็นชื่อของถั่ว ถั่วพูเนี่ยนะครับ ก็เป็นชื่อถั่วชนิดหนึ่ง ซึ่งมี แฉกขึ้นมา เป็นแฉกขึ้นมานี่แหละครับ ยังไงผมก็ต้องเรียนให้ทราบว่าผมนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นอะไรเพราะว่าเขายกขึ้นมาเป็นขอบ ทั้งสี่ แต่ละฝัก ก็เลยใช้คำว่าขอบครับตอนนี้เราก็รู้ครับ ว่า ภูเนี่ย มันจะมี แฉกสี่แฉกขึ้นมา ในตัวฝักถั่ว เพราะฉะนั้น ก็ขอให้เรียกว่าถั่วพูนะครับ ไม่ใช่ถั่วพลูนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณประจักษ์ศิลป์มีอะไรว่างๆเขียนมาใหม่สิครับ ท่านผู้ฟังก็จะได้รับทราบสิ่งซึ่งเป็นความรู้ ที่ผมยังเจาะลึกไปไม่ถึงบางทีก็เรียกอะไรผิดๆไปด้วย ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับว่างๆเขียนมาอีกนะครับ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้พรุ่งนี้มี เชลชวนชิมในตอนเช้า และมี รายการครอบจักรวาล เป็นเรื่องราวของสถาบันอัญมณี ให้ท่านได้ชมครับเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีทางทีวีช่องห้าสนามเป้าครับสวัสดีครับ